ตอนซีอ <gesch> ีเล่ยกกงเซนตากัญญาปวยแตเนะองหคงยีอ <Vietnamese> ย <laughs> ู <Find S 2> ่ในอีเล่ยค่อยปากกัญญามูรีรีมไม่มิกซเซ็ตสัปีสิมันละชอได้ใจน่าจะปลาซูสิกลาละน้ะกูคตุ๊ก๊อกเตุ๊กป๊กเมื่อไก่ซงกันแเอนาตุ๊กป๊กนาอัดอัดอัดลี่ต็้งกตุ๊กป๊อกหมดในคู่นี้เนาะ แท็กต้วรู้เนี่ยว่าอะไรท้ยคุณเตือบอยมาพูดอะไรใครก็รู้ใครก็รู้ท้ยส้นเอาต้องวิ่งบโครเลยเอาข้ามังกรลาโลโเลยนอะอันนี้ซอนซีอิเลยกิวตะเออกยานเนติกูสนซีโรยการีเชิงซ้นซีกาโแต่อาซองลิรเดียวนาคุณจอดเต้ อยูคืองีโซโงเด็กอย่ทียงเอาเวทุนยเวทุนเท่าไ,ไหไระะ่มามังก,กระะ้ายมังกราซาดครับมังกราดครับกาซาแช่นน่ะกา,าซาซอนสิเรีภาษาซ้อนสิ

ကျွန်တော်တို့ကဒီကိုပြရင်လည်းကျွန်တော်တို့ကရန်တွေရွှေရုပ်ကိုခရီးလေးပြရောပြန်တယ်ပြဿနာမဖြစ်ဘူးဒီလိုကျွန်တော်တို့ပြောတယ်ရအောင်ပေါ်နေတော့ ဒီပြည်ရေးပွဲဖြစ်တဲ့ဟောဒီပြည်ငြိမ်မိုနီဇေရှင်းမလေးရှားမှာအူဆောင်တဲ့ဒီလူငယ်တွေကအချင်တို့ကကျွန်တော်လည်းအတူဟောရှမ်းတဲ့ဂျီတဲ့ဂျီနေဆီမှာလော်ရန်ဒန်ဆေမီရှာဒီရှိကအခမ်းနားလော်ရန်ဒန်ဆေမီ

Don't let me ย่างยหนูนะกย่งปยปยมบูปยปยมบูกันดูดำยกกันดูตายอดเดยย่าแล้เปียวเดแต่ไงชินรู้ไหย่ยอดนี่เดยสิปีปูกย่างเนี่ยเราไม่ยอดปูรู้ปเดียเรายอดเมปููลังคิวประานีคำจ่าอันนี้ไหมคำจ่าแค่นเตะเปียวเดียสนห์เนาะอันนี้เนาะอาบองระก้องงีผ้าเช็เ็สนิทจิวแต่ิวตาตรี สอปีสอปีคำจาวมาได้ไหมคำจ้าว่าเล่านาทำได้ไหมปันธมะอเกย์เรได้ไหมป้องปอคโคเด่นอายปะเนมเต้าได้เราเสนออายมิวเต้าจิงเตอดูดีอ่ะเกย์อามาอหรทางเนื้อไปยังมีด <c oughs> <c oughs> ปองมิวปองสว่งางยังหรอไงเกจูต<ด>ั<า>งเว,ว,วทุนเวคำจาคำจาบ้านนี้ไม่เอาหลังเกิวตังคำจาบ้านนี้ไม่แน่เนี่ยเปียวแต่เปียวอามาแต่ซ้ำฝาอ่านอยู่ทุกคนดีเออเอออามาซานาทิกาบเบื้งเวตอนนี้ใหม่ห้องมาเวทุนทีนี้หม่เปียวเล่นดเดะเปียวเล่นด์ะเตอร์สะบึกชึกบึกชึกปฐ<ะ>มาภูษ์ปฐมาป,ปุกจะดูดีอาปุกอ阿รภปุกใหม่อร拉ดูดีาอาภูษ์เสน่ห์เว่อ กิจจุตังกันากิจจุตังะสเน่วยสเปิลล์พีอาบารคิวนี้คำจ่าแค่เอาเนี่ยไหมคำจ่าแค่แต่อ่ะตเนี้ยเดี๋ยว่จะด่าตาสาดิสาลาไม่จันตาที่กำลัะล